นี่
จอดาบักหอย
<laughs> อ๋อตัดจั่งซี้เลยติวิธีตัด
ไก่หนีบดาก
อืม วิธีตัดตูดหอย ใส่กรรไกรหนีบเอาหนีบเอาโลดพี่น้อง อย่าไปใช้มีดเด้อบัดนี้เด้อมัน อันเสียเวลาเทิงมีดเทิงเขียง นี่เห็นบ่เขาปอก เขาปอกบักหอย เขา
ต่อยก้นหอย
เออ ต่อย อั่น ต่อยก้นหอย กรรไกรหนีบเอาหนีบเอาโลด โอ้ย เฮ็ดดีคัก
<laughs> มีแต่หน่วยน้อย
เอามันคือจ่อยแต่มื้อเก็บมามันคืออ้วน <laughs>
บ่ซุมใหญ่อยู่พี่ซุมน้อยจ้ะ หอยไงค่อยแซ่บ
อืม นี่นะ มื้อนี้อ่อมหอย แต่ว่ากินคือตุๆเนาะ
<laughs>
<laughs> อันนี้หอยใหญ่ หอยใหญ่ หอยใหญ่ อืม อืม
อยู่หนองก็มีเด้หนองบ่อกุ้ง
มี
มันมีเลย
มีอยู่คันงม
อืม
พ่อจะเห็นว่าอยู่ที่ท่าน
อีกจักหน่อยไปสอนกุ้งบัดนี้ มื้อนี้ก็สิกินอ่อมหอยเด้อค่ะ ฝีมือบักสังทองมื้อนี้ บู๊ย เบิ่งพี่น้องเขาใช้กรรไกรหนีบตูดหอย อืม แยงๆสิใช้กรรไกรหนีบเอาหนีบเอาโลด
หนีบน้อยๆก็จูบดี
อืม
คันหนีบใหญ่มันจูบบ่ดี
หน่วยใหญ่ๆนี่จูบบ่ออกดอก
หัว
อืม เอามันก็ร่อนดีนี่แหละเนาะ
อืม
เบิ่งแหน่เกลี้ยงมอยลอยเอาสากคนไหมพี่น้อง เบิ่งนะ มื้อนี้ก็สิได้กินหอยอ่อมแซ่บๆ อืม เว้าแล้วก็อยากเด้ นานแล้วแต่น้อ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนอ่อมสิมาลงอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ